ว่าเรากลับบ้านมุกใช่ไหม
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาอยู่กับมุก my family channel เกิดกันแล้วนะคะ
บ้านไข่มุกยังอยู่ปะเนี่ย
วันนี้นะคะมุกก็ จะมา แบบรีวิวบ้านนะคะทุกคนโอเคค่ะ อันนี้นะคะโอเคเดี๋ยวมุกพาไปดูบ้านมุกนะคะ อันนี้ก็คือเป็นโซนบ้านมุกนะคะ อันนี้เป็น
หวัดดีมุกหวัดดีหวัดดีหวัดดี
พวกเก็บของกระจุกกระจิกนะคะ แล้วก็เป็นเตาผิงนะ ใครที่ยังเล่นเกม Minecraft ไม่เป็นนะคะ สามารถย้อนไปดูคลิปมุกได้นะ มุกเคยสอนทำแล้วนะคะ โอเค พอเราดูบ้านเสร็จแล้วนะคะ ก็ มาดู
นี่ฆ่าปลายังไงให้ไม่ถูกกันหมายไร้ร่องรอยและละเอียด
กล่องกันเลยค่ะ จะเป็นพวกประมาณนี้นะคะเค้กอะไรต่างๆเนาะแล้วก็กล่องนี้จะเป็นเนื้อผลไม้ต่างๆนะคะ
ทุกคนดูนี่นะ
บ้านมุกนะคะจะเป็นโซนปาร์ตี้นะคะ
แต่แบบ MLG
ก็คือทำกันเกือบตายเลยนะคะทุกคน แล้วก็อันนี้เป็นตู้กดน้ำค่ะ
ใช่ ไม่ใช่ตู้กดน้ำนี่ไปที่ล้างผัก
เออค่ะ อันนี้คือที่ล้างผักนะคะ ที่ล้างผักนะขออนุญาตค่ะขอโทษทีนะ แล้วก็ตรงนี้เป็นที่
ช่วงเช้ามันจะเบลอๆหน่อย
เผานะคะ เผาสิ่งต่างๆนะ
โอ้เชิด
แล้วก็นี้เป็นพวกที่เก็บของภายนอกค่ะ ที่เก็บของกระจุกกระจิกภายนอกนะคะ
ใครเอาเข้ามาคือต้องฝากไว้นะครับ
แล้วก็ที่ อาบแดดค่ะทุกคนอาบแดดนะ ถามว่าอาบยังไงใช้ท่าเอานะคะ แล้วก็
ใช้ท่าของนางเอง
เป็นรีโมทอันนี้ก็คือเป็น โทรทัศน์ค่ะ
โทรทัศน์กระจุกกระจิกเล็กน้อย
พี่ป้ากล่องไอ้น้ำตรงนี้ไปไหน
อะไรอ่ะ
ไอ้กล่องน้ำตรงนี้ไปไหน
อ๋อเราย้ายไปอยู่ด้านบนแล้วไปอยู่ด้านบนทีวีนู่น
โอเคค่ะ นี่
อันนี้คือ
ตรงนี้จะเป็นพวกน้ำดื่มนะคะ
นี่โซนนี้เป็นโซนที่เล่นเกม
น้ำดื่มนะ ถามว่านี้คือทีวีนะคะ ถามว่าพี่มุกคะมีรีโมทไหมมีนะคะ เดี๋ยวมุกขอถอนก่อนนะว่ารีโมทมันใช้ยังไงนะคะ
รีโมทบางอันมันก็บีขึ้นไปนั่นแหละใครไม่แค่กระโดดขึ้นไปก็จบแล้ว อยู่กับกล่องน้ำอ่ะ
คือคนมันตัวเตี้ยทุกคน
ไม่ครับรอจิกคนตัวเตี้ย
โอเคค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็พอเราเก็บได้อย่างนี้เราก็เปลี่ยนได้เลยค่ะ
แมว
เปลี่ยน ก็จะประมาณนี้นะคะ เปลี่ยนได้นะ
โอ้ยเจ็บจังเลยเนาะ
บอกเลยรายการช่อง3เมามันมากค่ะ
อันนี้คือโซนเล่นเกมของพวกเรานะครับแค่กดปุ่มแล้วก็เล่น
รายการช่อง 3 ถ้ามันไม่พอนะคะ บ้านมุกมีอีกนะคะ
ก็คือโซนเล่นเกมต่างๆมินิเกมแล้วก็โซน เอาโซนตู้กดน้ำก็คือเอาถ้วยมาตักเองแหละ
ก็ ถ้าใครจะดราม่าอะไรก็บอกว่าอย่าดราม่านะคะ เพราะว่าถ้ามันดูไม่สวยยังไงก็ขอโทษด้วยนะคะ
อันนี้เป็นทุนต่ำนะครับ ทุนต่ำ
ใช่แล้วค่ะ ใครอยากให้สอนสร้างตรงไหนคอมเมนต์มาได้นะคะ
ใช่ เป็นสวย
อย่าลืมติดตามมุกด้วยนะ
แล้วก็ช่องฮีโร่บายด้วย ตอนนี้ช่องฮีโร่บายยัง่ไม่มีอะไรอัปเดตเลย
ใช
ก็คือตอนนี้คือติดเรียนจัด
โอเคค่ะอันนี้ก็คือ ทีวีนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็คือเป็นโซนปลา
บ้านเรามีรีโมทด้วยเพื่อน
เอ้ยไม่ใช่ ตรงนี้สิทุกคน อันนี้นะคะ ก็คือที่เล่นเกมนะคะ ถามว่าเล่นยังไงเล่นอย่างนี้ค่ะ
มันจะมีเสียงกรุบกริบกรุบกริบ
ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมุกขอทำหน้าจอเกมก่อน นี่สามารถเปลี่ยนช่องเกมได้สบายๆนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนก็คือ
ลงมา
สบายมากเลยนะ
ใครอยากเล่นเกมก็เล่นได้
แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ก็อันนี้นะคะจะเป็นโน้ตบุ๊กนะคะ โน้ตบุ๊กนะคะ แล้วก็นี้คือนะคะ ก็คือที่ปาร์ตี้นะคะ เอาขาจุ่มน้ำแล้วก็เล็กนะคะทุกคน แล้วก็ อันนี้นะคะคือผงเมล็ดกาแฟค่ะ แล้วก็อันนี้คืออะไรอ่ะ
อะไรอะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
โซข้าวครับโซปลูกข้าว
อะไรนะ
โซปลูกข้าวอ๋อไม่ใช่ที่ใส่น้ำที่ใส่น้ำ
อันนี้นะคะก็คือที่ใส่น้ำนะคะ ก็ถามไม่รู้นะคะว่าคนสร้างเขาสร้างกันทำไมนะ
ก็ไว้แบบตักน้ำตอนในเวลาฉุกเฉินไง
แล้วก็โซนตรงนี้นะคะเป็น เล่นเกมนะคะ โอเค อันนี้ก็คือโซนแรกนะคะ อันนี้คือโซนแรกนะคะ ให้ตักหิมะนะคะทุกคน ให้ตักหิมะนะ
ไม่ให้
บอกนะคะ ใครอยากให้สร้างอะไรตรงไหนบอกนะคะ บอกเลยนะ โอเค อันนี้คือโซนที่ตักหิมะนะคะ แต่ถ้าทุกคนไม่ต้องถามมุกได้ค่ะ ที่ท้ายคลิปนะคะ เดี๋ยวมุกจะมาสร้างให้ดูนะคะ แต่ถ้ามุกไม่ได้สร้างที่ทุกคนอยากได้นะคะ ลองคอมเมนต์มาดูนะ เดี๋ยวมุกจะสอนสร้างนะคะแต่ว่าให้สอนสร้างทั้งหมดเลยมันก็ไม่ไหวนะคะ
มัน ใครไม่รู้ต้อง คุณต้องปรับ speed ให้มันเป็นแบบ
ใช่
ประมาณสัก100-200อ่ะ
โอเคค่ะแล้วก็เห็นไหมมันเป็นอย่างนี้นะคะ
ปรับ speed ให้เป็น 200
ใครโอเคกติกานี้มีอยู่ว่าใครขึ้นได้สูงที่สุดคนนั้นชนะนะคะ เพราะว่าพี่คะอันนี้คือหิมะนะคะ หิมะมันละลายได้ยังไงเพราะแสงค่ะ แสง
ใช่ เพราะมันเกิดจากการปรับ
ของไฟนะ
speedrun ให้หิมะมันละลายขึ้น
ใช่ ค่ะ ก็จะเล่นประมาณนี้นะคะ
ถ้าใครอยากแบบสร้างอย่างอื่นก็คอมเมนต์ใน
แล้วก็นี้คือคำคมที่สองค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นโซนว่ายน้ำค่ะ
ถ้าใครอยาก
โซนว่ายน้ำว่าไอตรงที่จี๊ดสุดนะคะ ใครที่ว่ายน้ำแล้วตกลงไปในกองไฟอะค่ะ คือแพ้เลยนะ เห็นไหมมันจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ
อาจจะเห็นชัดแหละพอเราใส่ texture
ใช่ค่ะ ก็จะประมาณนี้ อันนี้โซนที่เท่าไหร่เนี่ย น่าจะโซนที่สี่นี้คือโซนที่เท่าไหร่อะโซนที่สี่แล้วโซนที่สามอะ
โซนที่สี่อ๋อโซนที่สี่โซนที่สามมันก็คือเขียวคำคมไง
โซนที่สามนะคะอันนี้คือโซนที่สามนะโซนที่สามนะคะก็คือเขียนคำคมดีๆนะคะ
แต่ของ
แล้วก็เขียนในสมุดอย่างนี้เลยค่ะ
เงี้ยว
เปิดนะคะแล้วก็เขียนว่า
ทุกคนฮิโร่บายมาแล้
อะไรประมาณนี้นะคะเขียนคำคมใครเขียนคำคมชนะก็ชนะไปนะคะ
ว ใครเขียนคำคมที่ไม่ชนะก็ไม่ต้องช้นะ
แล้วก็ อันนี จะเป็น หาแร่หาเพชรนะคะ ถามว่ากติกาเล่นยังไง
หา emerald ก็คือ
ใช่ค่ะหา emerald ให้ทุกคนขุดอย่างนี้นะคะถ้า emerald เจอตรงไหนนะคะก็ชนะไปเลย
เอามาอัดเป็นบล็อกเอามาอัดเป็นบล็อกแล้วก็วางเป็นรูปไม้กางเขนแบบนี้ก็คือชนะเล่ย
ใช่ค่ะมันจะ ใช ค่ะทุกคนก็จะชนะเลยเนาะ โอเคค่ะ
คือเราทำมินิเกมนี้เสร็จแล้วมันก็เลยมีบล็อก emerald แหละ
ก็จะประมาณนี้นะคะโซนเล่นเกมนะคะทุกคนมีแค่นี้แหละโซนเล่นเกม แล้วก็เดี๋ยวมุกจะพาไปดู
สวัสดีมุก
บ้านของพี่โป้นะคะแล้วก็จะพาไปดูข้างล่างเนี่ยนะว่าข้างล่างเจ๋งขนาดไหนนะใครอยากให้สร้างตรงรางรถไฟมุกขอไหมนะคะเพราะว่ามันยากจริงๆอะเนาะ
มีแต่ผู้ที่มันทำได้ก็คือผมนั่นเองก็คือฮีโร่บาย
ใช่ค่ะใครอยากไปดู การทำรางรถไฟต้องไปดูที่ช่องฮีโร่บานนะคะ
เดี๋ยวผมทำคลิปเผื่อไว้ทุกคนด้วย
โอเคค่ะช่องอันนี้นะคะมุกช่วยกันตกแต่งนะ
นี
อันนี้ก็จะเป็น
่
อันนี้จะเป็นพวกโต๊ะคราฟพวกแบบอันนี้เอาไว้แบบเผาแล้วนี้เป็นพวกคราฟสิ่งของ
เป็นอุปกรณ์นะเป็นอุปกรณ์ไว้ทำงาน
ใช่แล้วก็อันนี้จะเป็นไม่มีอะไรเลยนะคะ
เป็นกล่องเก็บบุคคลเวลาเอาของมีคมอะไร
นี่ค่ะนี้จะเป็นโต๊ะหนังสือของนางนะคะแล้วก็อันนี้คือทีวีนั่
เฮ้ยของเรา เราเป็นผู้ชาย
นแหละค่ะก็คือเป็นทีวีนะคะแล้วก็นี้ค่ะแน่นอนหนีไม่พ้นโน้ตบุ๊กนะคะ แล้วก็เค้กค่ะหิวมากเลยตอนนี้
ได้เพราะ
แล้วก็มีเค้กค่ะแล้วก็จะเป็นเมล็ดพืชต่างๆแล้วก็นี้จะเป็นบ้านของเขานะคะ ถามว่าทำไมบ้านของเขาใหญ่กว่าของมุกเพราะมุกไม่ชอบหลังใหญ่นะคะ แล้วก็นี้จะเป็นพวกเก็บทรงต่างๆนะสีฟ้าก็คือพวกแบบนี้หมดเลยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นพวกกล่องต่างๆค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะก็มีแค่ที่นอนเนาะแล้วก็ ตรงนี้นะคะจะเป็นแน่นอนค่ะเป็นอ่างเหมือนกันนะคะ
ก็คือเรา
แล้วก็
นี่
ตรงนี้คืออะไรคะพี่มุกตรงนี้คืออะไรคะพี่มุก
มันคือโซนแคมปิ้งของพวกเราเอง
ใช่ค่ะเป็นโซนแคมปิ้งนะคะ
เออลืมบอก
เป็นโซนแบบ แคมปิ้งนะบอกเลยทำนานมากนะคะตอนนี้เขาขอนอนก่อนนะผมง่วงไม่ไหวแล้วนะ
ขอนอนด้วยนอนด้วยนอนด้วย จะไปนอนที่แคมปิ้งสีดำ
นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะมารีวิวนะคะ ตอนนี้นะคะก็เช้าแล้วนะคะโอเคตอนนี้นะคะก็จะมีพวกโต๊ะคลาสพวกหนังสือนะคะถามว่าตรงนี้คืออะไรตรงนี้คือ
ที่เผาอาหารนะคะ
ใช่ค่ะที่เผาอาหารสามารถเผาได้จริง
อย่าเผลอไปโดนกองไฟไม่งั้นติดไฟมันกบแน่
หรือเปล่าคะเดี๋ยวจะลองมาเผาให้ดูนะคะแล้วก็อันนี้คือเต็นท์มุกนะคะ
เฮ้ยเต็นท์สีดำคือเต็นท์สีดำก็คือของเรา
ตรงนี้ เต็นท์สีส้มออกส้มๆเนี่ยน่าจะเป็นเต็นท์มุกนะคะแล้วก็
เต็นท์ดำเต็นท์ดำคือ
เต็นท์ดำคือเต็นท์ของช่อง Hero Bar นะคะเต็นท์ส้มคือช่องมุก My Family Channel กันนะคะก็
เต็นท์ชมพูเต็นท์ชมพู
ใช่ค่ะเต็นท์ชมพูจะช่องของมุก My Family Channel นะคะส่วนเต็นท์ดำนะคะจะเป็นช่องของ Hero Bar นะคะแล้วก็
เต็นท์แดงคือช่องป่าแหละ
เต็นท์แดงนะคะคือช่องคุณสายปลานนะคะอันนี้ก็คือ
ที่เก็บเนื้อแหละ
อาหารนะคะ บอกเลยอาหารเดี๋ยวมุกจะลองปิ้งให้ดูนะรู้ไม่มีอาหารไม่เห็น เราอุ้ย
โอ
ตีทำไม
้ ก็คืออยากให้ไข่มุกโดนกองไฟแล้วเล่นแล้วเล่นแล้ว
จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะไม่ดราม่าอะไรนะ
พวกเราแค่หยอกหยอกกันเล่นใน Minecraft แหละปกติพวกเราก็จะหยอกใน Minecraft ตลอดแหละ
ถูกต้องค่ะมุกขอแยกเนื้อก่อนนะคะ โอเค
ก็คือเราจะได้เผาง่ายๆ
ใช่ค่ะนี้เป็นแค่การทดลองนะคะ
ไอหมูนี่จะมาแย่ง มีเนื้อหมูมาให้ด้วย
เอ้ยเอามาทำไมเนี่ย
หมูตายต่อหน้ามุกก็เลย drop เนื้อให้ไงมันก็เลย drop มา
นี่ค่ะก็จะประมาณนี้นะคะ ใครที่ยังเล่นแบบพวก Minecraft ไม่เป็นนะคะเดี๋ยวมุกจะมาสอนเพิ่มเติมนะคะหลังจาก EP 2 นะคะแล้วก็ใส่นี่ไปเลยใส่ไงอะ
ก็กดที่คลิกมันไงนี่ไข่มุกจะมองไม่เห็นหรอกจนกว่ามันจะสุกแหละ
นี่นะคะ แล้วก็รอมันสุกเลยนะคะ
นี่ใส่แบบนี่ไงเห็นไหมตามันก็ยังปิ้งอยู่มันก็ยังปิ้งอยู่รอแป๊บนึง แล้วมันก็จะเด้งออกมาคือสุกแล้ว
แล้วก็รอน้องนะคะสุกนะ
น้องสุกยังนะน้องสุกยังนะ ต้องไปติดไฟตรงนั้นอีกนะ วิชาดับ รอแป๊บนึง
โอเคค่ะ เดี๋ยวถ้าใครอยาก
เฮ้ยมัน drop แล้วมัน drop แล้วมุกมันเสร็จแล้ว
ให้มุกทำ
มันเสร็จแล้วมุกมันเสร็จแล้วนะ
คลิป
นี่ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือปลาสุกแล้ว
อยากให้ใครนะคะทำคลิปแบบ เอาชีวิตรอดในเต็นท์นะคะก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะอันนี้ก็คือ เป็นเนอะ อะไรอะทุกคนมันเรียก อันนี้คือโซนข้างล่างนะคะเดี๋ยวผมจะพาไปดูโซนข้างล่างนะ
โลข้างล่างไม่มีอะไรเลยว่างเปล่า
ก็คือเข้าไม่ได้นั่นแหละทุกคน ก็
ก็คือตัวข้างล่างจะมีที่วางรถไฟอัตโนมัติ
อันนี้นะคะก็คือพวกพืชผักสวนครัวนะคะ
ของพี่ป้อเอง
ใช่ค่ะของช่องฮีโร่บาร์นะคะ
หรือช่อง มาแล้ว
โอเคนะคะถามว่าไอ้ตรงนี้คืออะไรคะตรงนี้นะคะคือรางรถไฟนะคะสามารถขึ้นไปได้นะคะแล้วก็
ก็คือกดปุ่มแล้วรถไฟจะออกมาให้อัตโนมัติเลย
ใช่ค่ะทุกคน ใครดราม่าอะไรไม่ต้องดราม่าค่ะผมแล้วก็ขอกินหิวนะคะ
ไข่มุกแค่กดปุ่มประตู มันก็เสร็จแล้วล่ะ
ใช่ค่ะทุกคนเนาะ ไอ้คนเก่าเขาก็ไม่แคร์ไอ้คนที่อยากดูแลไม่ก็ไม่เอาใครอยากให้มุกทำคลิปเป็น เฮ้ย
รถไฟหายไม่เป็นไรสปอนใหม่ก็ได้
โอเคค่ะทุกคนมันก็
มันสปอนให้อัตโนมัติแล้ว
ประมาณนี้เลยนะคะทุกคน
เย้
ก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะคะข้างล่าง สำหรับวันนี้เดี๋ยวมุกจะมาสอนการสร้างนะคะโอเคอย่างแรกเดี๋ยวมุกจะมาสอนการสร้างคอมพิวเตอร์นะคะว่า
หรือโน้ตบุ๊กแหละ
ใช่ค่ะหรือโน้ตบุ๊กนะคะโอเค คือโน้ตบุ๊กนะคะก็จะมีเป็น แบบใครอยากมาเมนนะคะตรงช่องมุกว่าพี่สอนแบบ พวกรางรถไฟหน่อยไม่เอานะคะไปเมนในช่องฮีโร่บายเลยนะคะ
เดี๋ยวมุกเรา เห็นรถไฟลอยได้
แล้วมุกก็จะมาสอนสร้างนะคะคอมพิวเตอร์นะ
เดี๋ยวโน้ตบุ๊กแหละ
เดี๋ยวมุกจะมาบอกนะคะว่า
มุกรถไฟมันลอยได้จริงๆเหรอ
อุปกรณ์นะคะมันจะมีอะไรบ้างนะคะนี่จะเป็นส่วนพืชผักนะ
มารบกวนแหละ
โอเคค่ะ แล้วก็
เว้
จะมีอุปกรณ์นะคะอุปกรณ์ก็คือแผ่นตรงนี้แล้วก็แผ่นตรงนี้แผ่นตรงนี้แล้วก็
เขาเรียกว่า
กรอบรูปนะคะ ถามว่ากรอบรูปทำไมพี่มุกไม่เอาไปคะเดี๋ยวเอาไปนะคะเพราะกรอบรูปตรงนั้นยังมีอยู่เนาะขออภัยในโฆษณานะคะทุกคนคะมุกจะมีคำแจ้งเตือนนะคะช่องฮีโร่บายวันเสาร์ก็จะไม่ได้ทำคลิปเหมือนกันนะคะเพราะว่าช่องฮีโร่บายก็ต้องกลับบ้านเหมือนกันนะคะแต่ว่าไม่สามารถบอกได้นะคะว่าจะได้ลงคลิปวันไหนอะไรตอนไหนนะคะตอนช่องของมุกนะคะก็ได้บอกไปแล้วนะคะ แล้วก็จะมาสอนค่ะสร้าง
อาจจะลงคลิปบ่อยหน่อยแต่ช่องฮีโร่ไฟก็ติดเกียรแหละ
แล้วก็ให้ทุกคนอ้อมหลังมาอย่างนี้นะคะแล้วก็เอาไอแผ่นไอตรงนี้ค่ะ ปักนี้เลยค่ะ วางนี้แล้วก็มันจะขึ้นประมาณนี้นะคะแล้วก็ใช้แผ่นตรงนี้ค่ะแผ่นอันนี้นะคะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทั้งหลายอยู่กับผมเองฮีโร่บายช่วงนี้ไม่ได้ลงคลิปบ่อยนะครับ
ปักตรงนี้ค่ะแล้วก็
เพราะผมมัวแต่การเตรียมตัวในการไป
วางไอ้รูปนะคะถามว่า
กำแพงเพชรนะครับ
วางมันยังไงคะให้ทุกคนกดชิปล็อกนะคะกดนั่งนี้
วันนี้ผมมีคำเตือนนะครับก็คือผมจะมีข่าวมาแจ้งเตือนก็คือ
กด เห็นไหมคะทุกคนแล้วก็กดตรงนี้นะคะเอาไอ้ปุ่มนะคะเป็นเมาส์นะคะมันก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ก็ขออนุญาตแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้าใครอยากให้มุกเอาชีวิตรอดในแบบ แบบในแคมป์นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย